อยากให้อาจารย์เล่าบรรยากาศของคนที่มาดูหนังประมาณนี้ในในยุคนั้นนะฮะว่าเขาเป็นใครยังไงมาจากไหนกันมาเจอกันได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้จัก แว่นวิดีโอครั้งแรกได้ยังไงครับ อย่างนี้พอพอรู้ประวัติพี่แว่นไหมช่วยลองอธิบายรูปพรรณสันฐานของพี่แว่นอยากลองให้เล่าพวกเรื่องระยะห่างหรือความสัมพันธ์กับพี่แว่นลองเล่าความสัมพันธ์ระหว่างรายการหนังหน้าไมค์กับพี่แว่นหน่อยครับ อยากรู้ว่าอะไรคือไอเดียของการทำซับไทยฮะณตอนนั้นพี่แว่นได้สร้างคุณูปการอะไรไว้บ้างครับ
โอ้โหมหาศาลครับ
กลายเป็นว่าการเรียนหนังในประเทศไทยต้องพึ่งพาวิดีโอเถื่อนในยุคนู้น อ่ะงั้นต่อนะครับพี่
ครับ
ที่เมื่อกี้พี่ต้อมบอกว่าการมีอยู่ของร้านพี่แว่นเนี่ยส่งผลเสียต่ออะไรอย่างอื่นอีกไหมฮะหรือมีข้อเสียไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากอยากรู้ว่าการไปร้านพี่แว่นส่งผลยังไงต่อการทำหนัง ของเราบ้างครับ ร้านพี่แว่นมีผลต่อการทำหนังผีพี่โต้งไงครับฝากทวนคำถามเลยครับ สรุปแล้วพี่พี่แว่นได้ช่วยให้ชีวิตรักพี่ดีขึ้นไหม คนทำแผ่นผีกับคนทำหนังในประเทศไทยอ่ะเอาจริงมันมีความสัมพันธ์ที่แปลกเหมือนกันนะฮะหมายถึงว่าผมไม่แน่ใจว่า คุณจะรู้สึกกับสิ่งนี้ไงอะไรเงี้ยพี่ก้องว่าไงครับอยากรู้ว่าจริงๆแล้วตอนที่เราซื้อวิดีโอร้านพี่แว่นอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่รู้สึกแบบเหมือนกำลังกระทำผิดหรืออะไรอย่างงี้อยู่หรือเปล่ารู้สึกผิดอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
เออ
ผมเชื่อว่าการดูหนังในโรงภาพยนตร์เป็นสิ่งที่จะทำให้ภาพยนตร์แสดงศักยภาพสูงสุด
อืม
หาเหวอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันโคตรเสลออะ